คหบดีเมืองอุดรธานีได้มีการมอบถนนคอนกรีตให้กับโรงเรียนบ้านนาคำหลวงเพื่อความสะดวกในการสัญจรโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนครับ ที่โรงเรียนบ้านนาคำหลวงตำบลนาคาอำเภอเมืองอุดรธานีนางพัฒเตชินีนามโคตรเลขานุการส่วนตัว เป็นตัวแทนมอบถนนคอนกรีตเสริมเหล็กให้กับทางโรงเรียนโดยมีนายสุประชัยโถบำรุงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งนายชาญณรงค์สมพองผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมคณะครูนักเรียนและพนักงานโรงงานน้ำตาลเริ่มอุดมเข้าร่วมในงาน โรงเรียนบ้านนาคำหลวงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันเป็นระยะเวลาผ่านมากว่า ห้าสิบหก ปีเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน เดิมถนนที่ใช้สัญจรภายในโรงเรียนเป็นดินลูกรังเมื่อเข้าสู่ช่วงหน้าฝนถนนจะมีน้ำท่วมขังเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้การสัญจรภายในโรงเรียนนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทางโรงเรียนจึงได้ขอความอนุเคราะห์มายังคุณปรีชาชัยรัตน์ผู้บริหารโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมซึ่งคุณปรีชาได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กๆจึงได้มีการอนุมัติงบประมาณเป็นเงิน ห้าแสน บาทในการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง สี่ เมตรยาว สองร้อยแปดสิบแปด เมตรใช้เวลาในการก่อสร้าง เจ็ด วันเพื่อให้เด็กๆในโรงเรียนรวมถึงบุคลากรครูได้มีถนนสัญจรกันภายในโรงเรียนนะครับอย่างสะดวกและปลอดภัยสร้างความดีใจให้กับน้องๆนักเรียนรวมถึงบุคลากรในโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง
พัฒนาดูแล นะครับ ผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำหลวง อดีตรองอุทัยสกุลพิมลวันนี้ท่านก็มาเป็นเกียรติกับพวกเรา
หนึ่งสองสามค่ะ อีกภาพค่ะ